NAVARA PRO-4X พี่ใหญ่สุดของกระบะ navara มาพร้อมข้อเสนอที่ดีที่สุดครั้งสุดท้ายก่อน Minor Change สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับโบนะคะ nissan mega auto โมบิลติวานนท์วันนี้เจ้ากระบะ nissan navara PRO-4X ซื้อตอนนี้รับส่วนลดสูงสุด 190,000 บาท สิทธิ์คุ้ม 3 ต่อ ส่วนลดพิเศษ 100,000 บาทสำหรับลูกค้าเก่า และยังได้ส่วนลดเพิ่มสำหรับลูกค้าข้าราชการและวิสาหกิจอีก 10,000 บาท พร้อมทั้งแพ็กเกจ Safe Safe ฟรีถ่ายน้ำมันเครื่อง 6 ครั้ง สำหรับโปรโมชั่นวันนี้ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 19,999 บาท หรือเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษ 0% นาน 72 งวด ใครที่สนใจสามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ